ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ ค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่า เห็นแง่ค่ะแล่นเขาหู้ค่ะขุดเข้าไปไปเจอปูค่ะจกเข้าไปเป็นเจอปูตายสามตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายไล่เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยายไรค่ะค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะได้ยินว่าคุณยายนี่ฝันดีได้มาหาเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พันดีตัวล่ะ
ว่าฝันดีว่าซั่น
ค่ะ งวดที่แรกงวดที่แล้วเนาะ
แม่น
เลขของคุณยายกับเขา
เข้าแม่นค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็สิเข้าอีกไปจัก
ฝันดีบ่คุณยาย
หมอนี่ค่ะคุณยาย
ฝันดีอยู่
อ๋อ
แต่ว่าจักสิแปลจั่งใดให้ผู้เพิ่นพังก็ไปเอาซอยกันนะแม่ใหญ่ก็
อ๋อ
ค่ะ
แปลบ่คือกัน
ค่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่ไปพูนไปบ่แม่นบ้านเจ้าของไปขุดแหย่
อ๋อ
ไปขุดแหย่ว่าสิไปหาลูกล่ะลูกก็อยู่ดอนนอกทำงาน
ค่ะ
พวนก็ไปพุ่นไปขุดแหย่แล้วบาดนี้
ค่ะ
ขึ้นโน่นเก่าเจ้าของไปเคยไปขุดนะ
ค่ะ
แหย่มันแล่นใส่หู แล่นเข้าหูเลยแหย่นั่นก็นำแหย่ซะแล้ว
ตัวใหญ่ บ่ตัวใหญ่บ่ยาย
โอ้ก็ใหญ่แล้วเนาะอันตัวแหย่ซ้ำกับแก่แล้ว
โอ
คัน้ตัวอีพอยแม่มันนี่ยาวอาลาด
ค่ะ
แม่ใหญ่ไปขายแต่ตัวละ10พุ่นเด้ออยู่พุ่นมันตัวใหญ่
อื ม ค่ะ
แล่นเข้าหูบาดนี้ โคตรลงไป มันบ่แม่นมันบ่เห็นแหย่เลย
บ่มีแง่
บ่มีแหย่ เห็นกระปู
ไปเห็นกระปู
กระปูตายอยู่หู
ตายอยู่ในหูตัวแง่อยู่นั่นบ่โอ
บาดนี้แหย่บ่เห็น้ แต่ว่าแหย่คักแรงเขาหูตัวนี้แม่ใหญ่ก็นำแล้วเนาะเอาเสียมนำแล้วเว้ย
โอ้ค่ะ
นำสิขุดเอาแหย่ใหญ่แล้วบักใหญ่หนึ่งหางแดงจึงคืงเลยว่ะ
โอ้ค่ะ
ขุดลงไปขุดลงไปคาแขนน่ะจกลงไป ดึงออกมากระปูตาย3ตัว
เป็นกระปู
เป็นกระปู
แง่กับ
ตายแหย่บ่เห็นเลยแหย่น่ะ
ตะวันแง่หาย
หายไปเลย
โอ
ห้วยก็เลย้ว่าความพันเจ้าของอุ้ยมาขุดแหย่จะได้จึงเห็นกระปูกระปูยังอยู่กลางโขกกลางโน่น
ในความฝันนั่นก็
ไม่ ในความพันไม่ใหญ่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
แหย่แล่นเขาคักเฮาว่าแหย่แล่นเขาหู้ตัวนี้ล่ะไม่ใหญ่ก็ถือเสียมแล้วนำแหย่เนาะมันแล่นเขาหู้ก็ขุด
ค่ะ ค่ะ
อัดแปลวไว้เด้ ขุดแหย่มันต้องอัดแปลวไว้มันเส้นแล่นออกทั้งแปลว
อัดแปลไว้ โอ้
บ้านนี้โอ้ยขุดลงไปลงไปค่านี่แหละก็บ่เลิกปานใดนี่
ขาแขน
จกลงไปเห็นกระปูตาย3ตัว จกออกมาเลยกระปูนั่น
ดึงออกมาเห็นกระปู
ดึงออกมาแต่ว่าเศร้าหาแหย่บ่มีหยังหู้ทุดกุดุด
โอ้
จักสิแปลว่าจังใดก็ว่าไม่ใหญ่ก็ว่าสิว่า
สุดกุดหลุด
เป็นสนุกเนาะ
ได้กระปูตาย
ต่อไปคืนต่อไปได้บาดนี้
นี่
ฝันว่าเขาขนของมาให้ว่าซั่นผู้หญิงสองคน
โอ้ ขนของมาให้
ขนของขนผ้าขนแพรมาให้แม่ใหญ่
เป็นเครื่องใช้เครื่องสอยจังซี่บ่
เครื่องใส่ในครอบครัวแม่ใหญ่
โอ
แต่ว่าผู้หญิงส้องคนบ่เฒ่าดอกผู้หญิงสองคน
เพิ่นเอาใส่หยังมาคุณยาย
โอ้เพิ่นก็ใส่ลังน่ะเนาะ
โอ
เพิ่น้ใส่ลังเอ้า
ขนหาบมาเลย
เออเอาเราอ่ะ
โอ้ค่ะ
เกิดแล้วแม่ใหญ่เกิดแล้วเนาะ
ค่ะ
ไผเนาะเอาข
ตกสะเพอ
องมาให้แม่ใหญ่เนาะ
อืมค่ะ
รู้จักเพิ่นบ่
บ่ฮู้จักดอกแม่ใหญ่ดีใจได้บ่ฮู้จักก็สร้างแม่ใหญ่ดีใจเห็นของเขาเอามาให้แม่ใหญ่
ค่ะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อแม่ใหญ่ก็แถมพรให้เพิ่นอยู่
อืม
เป็น
ขอบคุณหลายๆเด้อบัดมาฮับมาหายแถมพรให้เลย
โอ้แบบแปลว่าผีเอาของมาให้เนาะ
แถมพรให้เพิ่น มาฮับมาหายเลย
อื
อ๋อ
ม
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออีหล่าแม่ก็ว่าจังซี่ล่ะบอกน้ำเพิ่นน่ะ
เว้านำเพิ่นเพิ่นเว้านำบ่บัดนี้
บ่
เป็นผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคน เอาใส่ลังมาให้ผ้าแพร่เนี่ยบ่แม่นแนวอื่นผ้าแพร่
อืม ค่ะเป็นผ้าเป็นแพร
ขนของมาให้คนมาให้บักหลายใดลังบักใหญ่นี่
โอ
พอให้พ้รแล้วหายไปเลย
หายไปเลย
ว่าคือเป็นตะเงิดแต่แนวนี้ก็เป็น
นี่แล้วจะว่าเจ้าคนหรือจังไดจังว่าแม่ใหญ่ก็
บ่แมันผีซะบ่เหรอ
ตัวนี้ผีนั่นแหล้วคุณยายคัน
ฮะ
ถ้าว่าหายไปนี่
หาย
หายเลย
หายไปต้องผี
บ่ได้เว้านำเลย
บ่ได้บอกเลยมีแต่ว่าขอบคุณหลายๆเด้ออีหล่ะ
แต่ว่าเขาบ่ตอบเลย
เขาบ่ตอบเลย ไปมาแล้วแนมหาหยังก็บ่เห็นบัดนี้โอ้ย
อืม
โอ้นี่เขาแสดงว่าผี
แต่ว่าลังผาลังแพยัง อยู่หน้าแม่ใหญ่คือเก่าได้
โอ
ยังจือได้คือเก่าได้ลังผาลังแพน่ะ
้ แปลว่าผีเอาของมาให้
อืม
เออ
อืม
ค่ะ
แม่น
หรือจะเลขคือเลขตัวนี้บ่เว้ย
ค่ะ
แน่ๆเลย
เลขตัวใดคุณยาย
หัวจกหูนี่แล้วอัน308นี่ติ
จกหูปูเนาะ
เออไปขุดแหย่ได้กระปูตาย3ตัวในหูดิ
อืม
เออ
308
เออ
โอ้ค่ะ308นี่308นี่คุณยายนี่ กระปูสามโตวสิบ่หรือจังได
เออ เนาะ
กระปูตาย
กระปูตาย3ตัวอยู่หู
อืม
เออ
ตายเพิ่นก็สิแปลออกมา
เฮาก็ ออกมาตายแปลว่าตายเนี่ยมันก็0 3ก็บอกว่า3แล้ว
แม่นค่ะ
8นี่จังไดปู8
ปูแปดค่ะ
ปู8 แหย่บ่ได้ไปขุดแหย่มันบ่ได้มันได้กระปูตาย3 ตัว
แม่น อืม
ยกออกมา
ก็เลยแปลออกมา 308 เนาะ
ตัวนี้ต้องอาศัยท่านผู้ชมเนาะให้
ค่ะ
นี่แหละจะว่าให้เพิ่นแปล
คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วบัดนี้
แม่นค่ะ
ให้เพิ่นแปลเอา
เงือดคือกันเด้อเนาะ
อืมแต่ว่า
ไปขุดแง่ได้กระปู
แม่น
บัดนี้คืนที่สองมาน่ะ ฝันว่าเขาเอาของมาให้ผู้หญิงสองคน
อืม ค่ะ
เออสองคน
อืมแต่ว่าอายุคุณยายสำคัญเลยเขาเอาของมาให้
บ่อายุแม่ใหญ่ก็72แล้ว72ยังเขา73ที่อายุแม่ใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
72อย่างเขา73
ค่ะสำคัญแห่งอายุคุณยายไล่ก็ได้เนาะเพราะว่า
ค่ะ
มีคนเอาผีมาเอา
เอาของมาให้เป็น
ผีเอาของมาให้
ค่ะเดียว
ลัง
แม่นค่ะ
ของมาให้
ผ้าแพร่
สิเป็นผีหรือเป็นคนก็บ่ฮู้เท่านั้นค่ะ
แม่ใหญ่ก็ขอบคุณหลายๆได้ล่ะ ดีใจแล้วเว้ยเนาะเว้าเท่านี้แล้วว่ามาฮับมาหายไปเห็นกันเลยบัดนี้โอ้
คำ
อื
ย
คำหนึ่งก็บ่ตอบ
ม
บ่ ไป
ไว้พรให้แล้วหายไปเลย
หายไปเลยเอาไว้พ่อให้โอ้ยขอบคุณหลายๆได้ล่ะเอาหยังมาให้แม่ใหญ่ แนมไปได้มาบ่เห็นไผเลยบัดนี้โอ้ยกูพันตัวนี้ว่า
อ๋อ
หูขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยฝันตัวคนเอายังมาให้จักได้รับเอาหรือไม่รับแต่ว่าเขาเอามาให้เขาให้ไม่ใหญ่ได้
แต่ว่าหันเห็นตังอยู่ทางหน้า
เออตั้งทั้งหน้า
จะติแป้มาได้นะเนอกคนตังทางหน้าให้อยู่
ลึกเลขตัวนี้บ่จังว่าเลข
308นี่
308บ่
ค่ะ
เอาเน้นๆมันก็เด้อ
ค่ะ
อายุกะ
อายุก็72อย่างก็73
อืมค่ะ
อืม
ลองมึง
ก็บ่แน่เนาะให้ท่านผู้ชมเอาไปตัดเล่นเนาะ
ท่านผู้ชมเอ้ย เออ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็เงิดอยู่ไปขุดแหน่ได้กระปูตายสามตัวนี่แม่ใหญ่ก็เงิดอยู่
แต่ว่าแง่นี่ก็หางแดงจึงคืง
หางแดงก็คือหมักใหญ่แต่กี้แม่ใหญ่ไปอยู่ทำงานอยู่อุดรแม่ใหญ่เคยไปขุดแหน่
ในความฝันนั่นซ้ำกับแก่
ซ้ำกับแต่
อ๋อ
โอ้ยแม่ใหญ่มันก็ใหญ่อีดีเด้อกับอันนั้น
อืม แง่เนาะ
เออแหน่ตัวแม่มันตัวผู้นั่นบักใหญ่พอเวอร์ยกข้อเลย
ตัวหลายๆท้องหลายๆแม่น
ค่ะ
แถบแดงจึงคืนพุ่นล่ะ
บางคนก็เป็นตาย้าน
ค่ะแล่นเขานี่หูคุด
อืม
แลนเขาหูไว้กันเอาเสียมนำละเว้ย
เข้าไปแล้ว
ความพันนั่นเอาเสียมนำมาคุดลงไปคานี่ก็ยังมาโจกออกไปเห็นกับปูตายไม่ใหญ่ก็โจกออกมาเลยกับปูตาย
ไปพ้อกับปูตายเนาะ
อืม
แง่บ่เห็นหูก็สุดจุดปุด
อืม
บ่ไปบ่มาเลยหูนั่น
สุดจุด
ถ้าสิว่าจกเก็ดซะละเนาะ
ดิน เอ้ยดินทรายแล้ว
มันก็มี
มันก็มี
ก็ออกอายุคือเก่าเนาะ
อายุคือเก่า
มันแห้งคือดิน
ค่ะ
72 อย่าง
เจ็ด
ทรายเออ
เขา 73 คืออยู่เลยล่ะว่าคือความคุณยายเนาะ
แม่น แม่น จกอื้อหือแม่นค่ะ
นั่นล่ะจกออกมาที่ละตายกับปูสามตัวมันตาย
ค่ะ
อืม
ก็ซื้ออายุคุณยายก็
งามอยู่ได้เนาะ
72
72อย่างเขา73อายุคุณยาย
กระปูก็สามตัวเนาะ
เออสามตัว
แม่น
ค่ะจกเจ็ดกระปูสาม
นี่ล่ะจังมาพิจารณาแปลสุกันเบิ้งไม่ใหญ่ก็บ่หูแล้ว ไม่ใหญ่ไปขุดแหน่เนาะมันได้กระปูเฮ็ดจังไดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
ท่านผู้ชมทางบ้านก็
ขึ้น เท่านี้ตัวความพันไม่ใหญ่
เพิ่นตีแม่นน้องเพิ่นเลย
แม่น
ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้นำเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังดอกเลยเท่านี้ล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่
ค่ะคลิปนี้
ค่ะ
ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะ ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นแง่ค่ะ แล่นเขาในหู้ค่ะตัวแดงจึงคืงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ คุณยายไล่ก็ได้เสียมไปเนาะค่ะ ไปขุดค่ะขุดลงแล้วไปเจอปูเนาะค่ะดึงออกมาเป็นปูตายค่ะหู้กระสุดค่ะหู้กระสุดตุดปุดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นตีตัวเลขออกมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็308ค่ะ3ก็คือ ปูสามตัวเนาะค่ะศูนย์นี่ก็ คือว่าปูตายค่ะ แปด ก็เป็นปูเนาะค่ะ308อายุคุณยายไล่ก็72อย่างเขา73ปีเนาะค่ะ วันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2568ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณยายไล่เนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ